ตอนนี้พิมก็กลับมาเป็นคนเดิมแล้วได้ไซส์ XS กลับมาแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้พิมอยู่ที่เอเมล่าคลินิกนะคะ มีปัญหาตรงสะโพกเนี้ยออกมาเยอะมากแล้วก็แขนด้วย ทำยังไงก็ไม่เห็นผลอะเคยใส่ XS กลายเป็น M ไปไม่มั่นใจเลย ใส่ชุดอะไรก็โอ้ลื้อมาทั้งตู้จนสุดท้ายก็คิดว่ามาดูดไขมันออกไปเลยดีกว่า รู้สึกกลัวนะคะ กลัวเจ็บ กลัวกังวล โอ้ยกลัวไปหมดเลย ช่วงจังหวะที่คุณหมอฉีดยาชาก็จะมีความรู้สึกเจ็บนิดหนึ่งทนได้ แล้วช่วงที่ดูดก็จะไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ คุณหมอก็จะคอยดูเราตลอดเวลาค่ะ คือสังเกตดูแลความปลอดภัยของเรา ไม่มีความกลัวแล้วค่ะ ช่วงนั้น เรารู้สึกว่าปลอดภัยดี ผลลัพธ์ที่ได้เหรอ ภูมิใจมาก รู้สึกว่ากระชับอ่ะ บอกตรงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจในการใส่เสื้อผ้ามากขึ้น เป็น LS แล้วค่ะ กลับมาใส่เสื้อผ้าตัวเดิมได้แล้ว เนี่ย ตอนนี้คือแบบ firm มาก แม่ลาบ มั่นใจมาก <laughs> อยากให้มาปรึกษาที่เอเมล่าคลินิกดูค่ะ เขาปรึกษาฟรีค่ะ พนักงานทุกคนก็เป็นกันเองดีเนาะ คุณหมอก็ดูแลดี เราได้ผลเราก็เลยมาบอกต่อ ผลที่ได้รับมาจากตรงนี้ก็โอเคสำหรับพิมพ์มากเลยค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็กลับมาเป็นคนเดิมแล้ว ได้ไซส์ XS กลับมาแล้ว สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อยากสวยอยากหุ่นดีต้องที่เอมราคลินิกค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง YouTube Channel ของ Amara Clinic ด้วยนะครับ
และสามารถติดตามคลิปอื่นๆของ Amara Clinic ได้ตรงนี้เลยค่ะ